สวัสดีครับ สมชายคุณศรีครับ ช่อง YouTube นะครับ โครงการแลนนำกันครับของเทศบาลตำบลดอนยะนางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับ โอ้หุ่นดีไว้พอนี่สุดหล่อด้วย <laughs>
มา
ในคลิปที่สามแล้วครับ
เร็วๆผมจิ มาเร็วๆ
อ้าวหยิบป้อหน่อยสมชายคุณศรีนะช่อง YouTube ใครเห็นตัวเอง สีสอเสือสระอี โปรไฟล์จะเป็นชุดจิตอาสาหรอก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับอ่าสภ.ดอนยะนางครับ อันนี้ชุดอปพรเทศบาลตำบลดอนยะนางนะครับ อ่ามาอืม <coughs> อ้าวร้องไห้ลง YouTube เลยแล้ว
ดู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 
<laughs> อยู่อี อี ลง YouTube เลย
นี่
อ้ามาแล้วครับ สุดยอดครับสุดยอดครับสมชายคุณศรีเด้อช่อง YouTube ไปทั่วโลกแล้วเจ้า <laughs>
อย่าร้องดิรถมาดูรถก่อนดิ นั่งดูรถมันถูกแล้วนะ
อย่าให้ล่ะอย่าให้ <laughs> เมียไปเรียนอยู่ บักละช่อง YouTube เด้อจากเบิ่งเจ้าของสมชายคุณศรี ซื้อพญายนี่ละ
พวกเสื้อกล้ามมันก็
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ สมชายคุณศรีเด้อช่อง YouTube เด้อเบิ้งเจ้าของนะครับ เอ้ารอบสองสมชายคุณศรีนะ <laughs> สอเสือสระอี อ้าว เห็นผู้สาวอะไรเนาะเจ้าเนาะ <laughs> เห็นสวยอะไรเนาะเจ้า
ไปแล้วมันย่างน้อยอยู่
อ้าวก็สวย ยิ้มเลยสิ ใครอยากดูตัวเองช่อง YouTube สมชายคุณศรีนะครับโอ้เจอกันอีกแล้วคนสวยนี่
พ่อพากลับนะ
จากกี่โลเจ้า
คลิปนี่ครับพวก
สิบบ่
พวกเสื้อกล้ามเขียวน้ำเงินน่ะ
อ๋อ น้ำเงินสิบอันนี้ชมพูเด้
ชมพูนี่ห้าครับ
อ๋อแบ่งเป็นสีเสื้อกล้ามอ๋ออ๋อ เสื้อกล้ามฟ้านี่สิบกิโล
ที่อ้อมน้องเรื่องพวกคลิปพวกพวก
อ๋อครับครับไปแล้วครับหัวหน้าไปแล้ว ช่องสมชายคุณศรีนะครับ YouTube ครับใครอยากเห็นตัวเองพิมพ์สมชายคุณศรีจะเห็นเลยครับ
พากลับนะ
เนี่ยไปถึงบ้านเนี่ยจะลงแล้วเพราะว่าพ่อใหญ่อยู่บ้านคำอ้อสิไปเอาตีมาขายพร้อมจะน้อยนี่
ไอติมมาขายได้ขายแล้ว
บ่ละเขาบ่ทันตื่น <laughs> ขายปกติมาขายเสื้อท้ายคลิปบ่ สมชายคุณศรีนะครับช่อง YouTube ครับ
เอาลูกบิดเอาลูกบิดรถมาแล้วน่ะ
อ่าพิมพ์หอยไปบังรถเด้ออ่าไอ้คนเอิ้นลุงยันยันเชียดนะ <laughs> บ่แม่นบ่
สองคนนั่นเข้าแล้วแต่มามามันมา
สมชายคุณศรีนะจ๊ะช่อง YouTube พญายเด้อ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยพญายของตะสั่งตั้งมาสองเดือนนี่แหละ
เป่านกหวีดเลยเป่านกหวีดเลย เอาลูกบิดเอาลูกบิด ไปตามทางรถผมได้เอาลงมา
อันนี้อปพรเทศบาล
นั่นนั่นนั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เทศบาลตำบลดอนยานางครับมาอำนวยความสะดวกให้นักวิ่งครับ
ถ่ายถ่ายรูปก่อน
อ้าวดีครับดีดีดีสุดยอดสมชายคุณศรีเด้อ YouTube เด้อกดติดตามให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยดูด้วยนะจ๊ะใครอยากดูตัวเอง
ถ้างอแงไม่ต้องอยู่
ลูกชายบอกข้างหลัง
หลานครับ
<laughs>
มาแตะเด็กๆคุณเนื้อช่วงเบิ่งมัน
อ่า พ่อกับเมียไปเฮ็ดงาน ไปเอาไปส่ง <laughs> บ่ทันมาแล้วหรอกเจ้า เออมาแล้วบ่ได้เฮ็ดหน้าที่แล้วทัดดู ช่องสมชายคุณศรีนะครับ YouTube ครับ YouTube มุมนี้เราค่อยจำนะ สมชายคุณศรีนะครับช่อง YouTube ครับ สวัสดีครับมาเนว <laughs> อย่าลืมดูด้วยนะครับตัวเอง ช่องสมชายคุณศรีนะครับพออยากเบิ่งเจ้าของ <coughs> หูเจ้าความอยู่ทั้งหลานเนาะเมื่อยกับเช้ายางตัว ห้ากิโลพุ่นเนาะ แต่ผมแล่นสามกิโลผมก็เข้าสุดแล้ว <laughs> ช่อง YouTube สมชายคุณศรีนะครับใครจะเห็นตัวเองหล่อๆวิ่งหล่อๆสวยๆ พิมพ์เข้าไปดูเห็นเลยกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะก็สวย <laughs> โอ้ขายาวๆนี่สุดยอดครับสมชายคุณศรีนะครับจากเบิ้งเจ้าของ เนี่ยไปบ้านผมก็ลงให้แล้วประมาณเที่ยงๆนี่ก็เห็นแล้ว นักกระเป๋าพวกเจ้า <laughs> สมชายคุณศรีเด้อครับช่อง YouTube เบิ้งเจ้าของ ก็ไปพิมพ์สมชายคุณศรีสอเสือสระอีศรีนะ <coughs> โปรไฟล์จะเป็นชุดจิตอาสานะครับ อ้าว อะไรนะเตชิตใช่ไหมนี่เตชิตเออสุดยอดหนู ช่องสมชายคุณศรีนะดูได้ด้วยตัวเองอ่ะใครอยากดูตัวเองวิ่งโอ้ยยิ้มสวยๆเลย <laughs> เหนื่อยยิ้มไม่ไหวแล้ว ยิ้มนั่นละ สิเป็นล่อมอ่ะห้ากิโลโอ้สิบกิโลป่ะนี่เสียสีฟ้านี่ ใครอยากดูตัวเองก็พิมพ์ช่องสมชายคุณศรีนะครับ ใน YouTube ครับ <coughs> ละ สมชายคุณศรีเด้อ YouTube YouTube อยากเบิ่งอ่ะ <coughs> พี่พี่กล้องนี่พี่ สมชายคุณศรีครับช่อง YouTube ครับ ไปบ้านเที่ยงก็เห็นแล้วผมสิไปลง อ่ามองข้างทางด้วยยิ้มด้วยครับยิ้มหล่อๆสมชายคุณศรีนะครับช่อง YouTube ครับ ทั่วโลกนะครับ <laughs> ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ชื่อเดียวกันครับ สมชายคุณศรีครับ ช่อง YouTube ครับ ช่องผมนี่แหละครับ <laughs> เมื่อยบาย <coughs> อ้าว คือคือคือถอดรองเท้าละ มันหนักบ่ โอ้จักจักปีละล่ะจักปีนี่ แปดปีเอาจากกิโล จากกิโล อ๋อชอบสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวนี่สุดยอดยกไปปล่อยพ่อใหญ่นะ บ่ไหวแล้วบ่มีมือเมื่อยแห้งหากิโล <coughs> หนักเกิบครับหนักเกิบ ช่องสมชายคุณศรีนะครับดูตัวเองครับสมชายคุณศรี ช่องสมชายคุณศรีได้ล่ะเด้อพอดีเบิ่งเจ้าของสวยๆยิ้มนาทีโอ้ยฮ้อนคักเนาะ <laughs> มีแต่มีแต่ลูกลูกขายไอติมพญาทั้งนั้นเรียนนี่ไหม พญาขายไอติมโบราณ พี่พี่คนถ่ายอยู่พี่ครับ ช่องสมชายคุณศรีนะครับ YouTube ครับ และ Facebook ชื่อเดียวกันครับ ชื่อผมนี่แหละ <laughs> เอาชื่อตัวเองช่างช่องตัวเอง ใครอยากดูก็พิมพ์คำว่าสมชายคุณศรีสอเสือสระอีนะจ๊ะ เลียนใส่เนี่ยเลียนใส่กล้องเนี่ยจะย่างใส่กล้อง YouTube ผมเนี่ยครับ สมชายคุณศรีนะครับเด้อกดไปเบิ้งรถ อันกดติดตามรถสิได้เบิ้งช่องผมมีสาระครับ สุดยอดครับ สมชายคุณศรีนะครับ อยากดูตัวเองใน YouTube ประมาณ สามโมงเช้าก็เห็นแล้วครับ เพราะผมต้องไปลง Wi-Fi ที่บ้าน อัดคลิปวิดีโอเอาครับ อ้าวสุดยอดป๋า บ่เครียดเดี๋ยวเอิ้นป๋าเนาะ <laughs> โครงการแลนน้ำกันครับโครงการแลนน้ำกันเทศบาลตำบลดอน ดอนดอนดอนหยานางครับภาษาอีสานดอนยานางภาษาออกกลางเนาะ <coughs> ดอนยานางครับ โครงการแลนน้ำกันตำบลดอนเทศบาลตำบลดอนยานางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับคนอีสานนะครับถ้าภาษากลางก็ วิ่งด้วยกัน เอา ยายสมพรยายพร ยายพรจะมาพี่บ่ สมชายคุณศรีเด้อช่อง YouTube เด้อ เปิดบ้านรถเจ้าของซุ้มให้ครับโอ้มาไก่รถเจ้าเนาะสุดยอดเลยจ้า ยิ้มให้สวยนะจ้าคนสวยยิ้มหน่อยช่อง YouTube นะ สมชายคุณศรีนะช่อง YouTube อยากดูตัวเอง โอ้ป๋า สิบกิโลป่ะเจ้า สุดยอดสมชายคุณศรีเด้อจากเบิ้งเจ้าของแลนด์น่ะ ใน YouTube อันนี้สิบกิโลครับเสื้อสีฟ้านะครับสิบกิโลสิบกิโลครับภาษาอีสาน สุดยอดครับป๋า ช่อง YouTube สมชายคุณศรีเด้อ กดติดตามให้น้ำแน่ <laughs> ผมมาเอาเรื่อยแล้วคลิปอยู่บ้านดอนยานางนี่ มือหนึ่งก็มาเอาก่อนปลาปลาโดสองตัว <laughs> ยิ้มสวยๆหน่อยครับลง YouTube นะครับห้ามร้องไห้นะครับห้ามห้องไห้นะครับ <laughs> บ่บ่ซอสดครับเอาไปคลิปไปลง YouTube ครับ สมชายคุณศรีครับ YouTube ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ชื่อเดียวกันครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงครับตามบัตรประชาชนสมชายคุณศรีทั้งชื่อช่อง YouTube และ Facebook ครับ โปรไฟล์จะเป็นรูปจิตอาสาครับ อ้าว <laughs> ดูหัวหน้าครับนี่หัวหน้าครับหัวหน้า ตำรวจสภ.ดอนยานางและอปพรเทศบาล ดอนยานางครับผมจะสู้ภาษาภาษานะครับภาษากลางและภาษาอีสานบ้านพื้นบ้านผมนะครับ <coughs> อ้าวมีคู่แข่งแล้วครับเนี่ย มีคู่แข่งแล้วครับ โอ้อันนี้เขามารักษาความปลอดภัยด้วยครับเนี่ยตัวเนี้ยลูกน้องลูกพี่นั่นลูกน้องอปพรครับ <coughs> อ้าวสุดยอดครับ อ่าสมชายคุณศรีนะครับช่อง YouTube นะครับใครอยากดูตัวเองหล่อๆประมาณสามโมงผมจะไปลงครับไปลง Wi-Fi เจออีกแล้วอ่าอบตบ่ดีอบตคำยางเนี่ยเนาะ อย่าลืมเบิ่งเด้อกดติดตามให้น้ำเนี่ย สมชายคุณศรี ชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัตรประชาชนโปรไฟล์จะเป็นชุดจิตอาสาครับ โอ้ยแหล่ๆใส่กล้องเนี้ยเห็นว่าก็ได้คุณ <laughs> ก็บอกว่าแต่ว่าเมื่อยเนาะความเมื่อยความความเมื่อยป่านนี้ผู้ใด ช่องยูทูบเด้อผู้ใดอยากเบิ่งเจ้าของอ่ะ <coughs> สามโมงนี่ก็เห็นแล้ว อ้าวสุดหล่อก็มาครับอดีตทหารพรานครับ ซื้อหยังก่อนเฮ้ยเจ้าผมลืมซื้อ เออธงชัยเนาะธงชัยหยังก่อน บอกดังๆด้วย ผ่านทหาร ผ่านจังหารครับอดีตอาสาสมัครทหารพราน อ่าธงชัย หยังก่อนน้ำกุล ผ่านจังหาร ครับ นี่คืออดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยคนหนึ่งนะครับ อ้าวดูต่อครับไปครับดูกีฬาครับ ช่อง YouTube นะครับ ครับขอบคุณครับ ต้องไปเติมเนินการเรื่องเองครับ <laughs> อ้าวช่อง YouTube สมชายนะครับคุณศรีนะครับ ประมาณสามโมงนี้ก็เห็นแล้วครับไปถึงบ้านก็ลงเลยครับ โครงการแลนนำกันครับเทศบาลตำบลดอนยานางครับ อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับ โครงการวิ่งด้วยกันครับภาษากลาง สวัสดีครับ ช่องสมชายคุณศรีนะครับกดติดตามให้ด้วยนะหนูพญายหอตะเฮด สุดยอดครับลูกพี่หัวหน้า <laughs> อาจารย์ <laughs> ครับ สมชายคุณศรีนะครับเด้อสวัสดีเนี่ยหอเทศสองเดือนนี่แหละ ช่อง YouTube ครับ ว้าก็ยังสวยแต่ว่านี่แม่สองคนนี่แม่ ปานนางงามเว้ย <laughs> ปานนางงามแต่ว่ามาเรียนนี่มันเดินทางเดินแบบนี้ เมื่อยเนาะครับเมื่อยบ่ว่ากันดอกหยอกก็ซื้อนะครับ พะเยหยอกก็ซื้อเด้อ พะเยมักหยอก อ้าวนักวิ่งที่เหลือนะครับคงจะอ่าเหนื่อยครับเหนื่อยเพราะห้ากิโลครับ เสื้อสีชมพูนี่ห้ากิโลครับ เออแล่นใส่กล้องนี่หลาเห็นว่าก็ได้ <laughs> อยากใส่กล้องไร <laughs> บ่ว่าดอกมันมันเมื่อยเนาะห้ากิโลเนาะเสื้อสีชมพูนี่ห้ากิโลครับสมชายคุณสีเด้อ YouTube เด้ออย่าไปเบิ่งของ อ้าวนี่เสื้อสีสีฟ้านี่ สิบกิโลครับชมพูนี่ห้ากิโล อย่าลืมนะดูตัวเองอ่ะ อ้าวก็สวยมาแล้วจ้า YouTube สมชายคุณศรีนะจ้าใครอยากเห็นตัวเอง มาแล้วครับ ห้ากิโลเสื้อสีชมพูสิบกิโลเสื้อสีฟ้าครับสมชายคุณศรีครับช่อง YouTube ครับ และ Facebook ชื่อจริงนามสกุลจริงครับ อ้าวก็สวย สถานที่สุขก็ได้แม่นบ่ละ น้องอยู่บ้านไหน น้องอยู่บ้านไหน อ๋อบ้านพัฒนาเนาะโอ้พ่อใหญ่ลืมตัวนี่แม่ลูกค้าไอติมแม่ เสื้อสีฟ้านี่สิบกิโลครับเสื้อสีชมพูนี่ห้ากิโล สมชายคุณศรีนะครับช่อง YouTube ใครอยากดูตัวเองสวยๆหล่อๆ ยิ้มหน่อยครับใส่ลง YouTube นะครับยิ้มสวยๆหน่อย ผมใส่ลง YouTube นะ สมชายคนศรีนะชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อ Facebook และ ไลน์ เออและ อ่า YouTube ครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงเลยครับของผม โอ้อันนี้มาเดี่ยวแล้วครับคนสวยเนี่ยมาเดี่ยวเลยสมชายคุณศรีนะครับช่อง YouTube ครับ ใครอยากดู มาอีกแล้วครับสิบกิโลครับเสือสีฟ้าครับ สวยๆครับแล่นออกกำลังกายครับช่อง YouTube สมชายคุณศรีนะครับจากเบิ้งเจ้าของ ใน YouTube Facebook ก็คือกันครับชื่อเดียวกันชื่อจริงนามสกุลจริงครับ คนถ่ายก็ถ่ายจริงๆครับ <laughs> ชื่อก็ชื่อจริงๆนามสกุลก็นามสกุลจริงๆถ่ายทำคลิปก็คลิปจริงๆลง YouTube ก็ยงจริงๆนะครับ ว่ายังไม่หมดครับมาเรื่อยๆครับ หลักร้อยขึ้นไปแล้วครับวิ่งวันนี้ ไม่รู้กี่ร้อยแล้ว โอ้เขาไปห้าขอไปห้าเส้นไซแล้วสมไปก่อนไปห้าเส้นไซแล้วล่ะ ไปห้าเส้นไซแล้วรับเหรียญแล้วป่ะเนี่ย <laughs> อีกน้อยเดียว <laughs> อีกน้อยเดียวก็ทำพ่อมองน้ำกินแล้วละ มองน้ำกินแล้วนี่อีกประมาณสิบเมตร แลนใส่กล้องเนี่ยพนายพนายถ่ายลงยูทูบเดี๋ยวนี้ <laughs> สมชายคุณศรีนะครับช่องสมชายคุณศรีครับ YouTube โปรไฟล์จะเป็นรูปจิตอาสาครับ มีมีพื้นรูปพื้นเทิงล้อมรอบ โปรไฟล์ อ่านะครับอปพรครับตอนนี้ไม่มีงานครับคุยกับ <laughs> นักวิ่งครับตอนนี้ยังไม่มีรถครับ ทำหน้าที่สุดยอดครับอปพร เทศบาล สมชายคุณศรีครับช่อง YouTube ใครอยากดูตัวเองวิ่งหล่อๆสวยๆ ก็แรงสี่เป็นแต่เป็นแต่นั่นเนาะสมชายคุณศรีนะครับเบิ่งเจ้าของเลยครับเด้อ พิมพ์เข้าไปว่าสมชายคุณศรี ใน YouTube โอ้ยังไม่หมดครับนักกีฬาเยอะครับเป็นร้อยหลักร้อยแล้วครับนี่ ไม่รู้ว่ากี่ร้อย พอวิ่งไปก่อนผมถ่ายคลิปก็เยอะแล้วครับ อ่าสวัสดีครับแค่นี้นะครับคลิปนี้ครับ โอ้ยังยังครับเหลืออีกสามอีกคนสุดท้ายคนโอ้ยคนสวยกำลังมา เราคนสวยครับเราคนสวยก็ปิดคลิปคนสวยนะครับ โอ้ยปิดคลิปคนสวยนะครับสมชายคุณศรีนะครับ